ในคลิปนี้ค่อยจะมาเบิร์นคอมเมนต์จาก TikTok และค่อยจะทำความเข้าใจกับคอมเมนต์นั้นเพราะทางค่อยจะชี้แจงให้คนเบิ่งฮู้ในการให้คลิปวิดีโอของค่อย แต่ค่อยขอบอกว่าค่อยบ่ได้สนใจกับคอมเมนต์ที่บ่ดีโอเคครับมาเริ่มกันเลยคอมเมนต์อันที่หนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่ามือโง่เองอาจต้องได้ใช้คำว่าที่บ่สุภาพมือโง่เองหมายความว่าค่อยหันโง่เองไปอยู่ในข้อให้ยันฮ่าฮ่าปัญญาอ่อนค่อยอยากให้เจ้าผู้ว่าค่อยบ่ได้โง่ที่ค่อยเฮ็ดก็เพื่อคอนเทนต์เท่านั้นอันนี้ค่อยอยากให้เจ้าเข้าใจว่าคำว่าคอนเทนต์แม่นหยังโอเคไปเบิ่งความคิดเห็นต่อไปคอมเมนต์นี้เขาไปตอบกับในคอมเมนต์ที่แล้วเขาได้ไปตอบกันว่าคนที่ปัญญาอ่อนคือคนที่มาดูถูกคนอื่นแล้วบอกกันมาเบิ่งที่หน้าตัวเองอันนี้หมายความว่าคนที่ไปว่าให้คนอื่นบ่ดีแม่นคนที่ว่าหันคือคนโง่สมมติค่อยไปว่าให้เจ้าแสดงว่าค่อยเป็นคนโง่เขาไปตอบกับหมายความว่าแบบนั้นพอคนนี้ได้คอมเมนต์ไปแบบนั้นคนเมื่อกี้ก็กลับมาตอบคือเดี๋ยวนี้สงสัยมาเสือค่อยบ่ได้ว่าให้ครอบครัวของเจ้าก็อย่าสะเอะหมายความว่าคนเมื่อกี้หันว่าให้คนที่ไปตอบกับในคอมเมนต์เหล่านั้นว่าบ่ต้องมาเสือจากนั้นคนที่ไปตอบกับเมื่อกี้ก็ได้กลับมาคอมเมนต์อีกครั้งโดยที่ครั้งนี้เขาบอกว่าคนบ่มีการศึกษากับพี่เบนี่และคนที่วันดีกับค่อยเขาว่าให้คนที่บ่วันดีกับค่อยว่าคนบ่มีการศึกษามาจากคอมเมนต์แบบนี้จะไปว่าให้คนอื่นเสียหายแบบนี้บอกหมายความว่าประมาณนั้นต่อไปค่อยอยากบอกให้คนที่วันดีกับค่อยว่าเขาบ่จะเป็นต้องว่าเขาเพราะจะได้เขาก็บ่สำนึกคอมเมนต์ต่อไปเขาว่าคิดต่อไปแม่นบ่หายใจเนื้อมืออันนี้ค่อยอย่าทักกับว่าคนเฮาบ่หายใจแล้วอยู่ได้เป็นมือบ่ก็ค่อยอยากจะทักกับแบบนั้นเอาล่ะไปต่อไปคอมเมนต์ต่อไปเขาว่า ถ้าไออยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ถ่ายตัดต่อเสีย sound effect บ่คิดให้ต่อไปแต่ต้องให้ให้ดีขึ้นคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่มาแสดงความคิดเห็นให้ค่อยพัฒนาเข้ามาแชร์ความคิดเห็นให้ค่อยซึ่งค่อยก็เข้าใจหลายๆที่มาสอนแบบนี้มาว่าแบบนี้ค่อยดีใจหลายเพราะค่อยได้ พัฒนาคอนเทนต์คือเขาเว้าหันค่อยจะได้พูดว่าเจ้าอยากให้ค่อยพัฒนาอยู่ใส่แดก็เข้าใจหลายๆสำหรับคอมเมนต์นี้จะเดินที่ค่อยก็พยายามอยู่แล้วค่อยก็จะพยายามให้เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจะบ่มีวันถอยลงคอมเมนต์ต่อไปเขาว่าโง่คือควายเขาหมายถึงว่าค่อยเนี่ยตัวของค่อยเนี่ยโง่คือควายว้าคือค่อยอยากจะบอกให้เจ้าว่าค่อยบ่ได้โง่แต่ถ้าเจ้าเปรียบเทียบค่อยเพียงเพราะค่อยให้คลิปวิดีโอแบบนี้ก็ตามใจเจ้าเพราะค่อยบ่แคร์คอมเมนต์ต่อไปคิดมัวอยู่เขาว่าคิดของค่อยมัวอยู่ถ้าเว้าเพราะหมายความว่าคิดของค่อยนั้นมามัวอยู่ถ้าค่อยเว้าภาษาได้ชัดเจน คือค่อยต้องยอมรับว่าค่อยเว้าบ่แจ้งเหตุผลส่วนหนึ่งมาจากค่อยเรียนจบบ่สูงที่สำคัญค่อยบ่แม่นเจ้าของภาษาค่อยเว้าแบบนี้จะมีคนบางคนจะสงสัยว่าถ้าถ้าที่ค่อยอยู่ประเทศลาวเป็นหยังภาษาลาวถึงบ่แม่นภาษาหลักของข้อย คือถ้าใครที่สงสัยแบบนี้ข้อยอยากให้เจ้าเข้าใจว่าโสภาของข้อยมันบ่ได้ใช้ภาษาลาวเป็นภาษากลางโสภาของข้อยมาหามีภาษาท้องถิ่นของโสภาเฮาคอมเมนต์ต่อไปอายเขาแด่ข้อยบอกเลยว่าข้อยบ่อายในการเฮ็ดคลิปวิดีโอ เพราะในการเฮ็ดคลิปวิดีโอมันคือความสุขของข้อย ต่อไป Mrjouer หรือ Mister โจวะอันนี้ข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยอ่านถูกหรือบ่แต่ข้อยพอเข้าใจได้อยู่ว่าเขาหมายถึงหยังข้อยชื่อ Mrjouer เดี๋ยวข้อยสิขึ้นให้พี่สิขึ้นให้เป็นภาษาลาว ต่อไปเฮาควรให้กำลังใจเขาบ่แม่นไปด่าเขาคอมเมนต์นี้น่าจะเว้าให้คนที่คอมเมนต์มาทางที่บ่ดีคำที่เห็นต่อไปถ้าล้มอย่าลุกแล้ว แต่ให้ลุกแล้วและสู้ข้อยอ่านบ่ออกแต่ข้อยเชื่อว่าเขาน่าจะให้กำลังใจข้อย คนที่คอมเมนต์ลบๆไปเฮ็ดให้ได้คือเราก่อน อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันสงสัยข้อยหรือว่าประชดข้อยว่าบ่ข้ออีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปเฮ็ดต่อไปเด้อแน่นอนเพราะข้อยบ่เคยคิดจะถอยอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปข้าเจ้าอย่าดำเจ้าต้องเฮ็ดคลิปให้ยาวกว่านี้ คือยอมรับตอนๆเลยว่าข้อยพยายามเฮ็ดให้คลิปวิดีโอของข้อยมันยาว ตอนนี้ก็พยายามอยู่พยายามเต็มที่เพื่อที่ว่าข้อยจะได้คลิปวิดีโอยาวๆ เอาเป็นว่าข้อยจะพยายามให้ให้วิดีโอของข้อยยาวขึ้นก็แล้วกันคำที่เห็นต่อไป คนเบิ่งบ่ได้โง่เด้ออ้ายคือข้อยงงกับคำถามนี้ เพราะว่าข้อยยังบ่เคยว่าจะเถื่อว่าคนเบิ่งโง่สำหรับข้อยคนเบิ่งทุกคนบ่ว่าคนที่คอมเมนต์มาด่าข้อยหรือว่าคนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจข้อยข้อยก็ฮักหมดทุกคนเลยข้อยน่ะโง่แท้ๆกับคำถามนี้เพราะว่าข้อยยังบ่เคยว่าจะคันว่าคนเบิ่งโง่หรือว่าข้อยเข้าใจคำถามผิดโอเคก็อ่านคอมเมนต์ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ถ้าข้อยเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำผู้เบิ่งทุกคน ถ้าใครที่มักคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้า.